แล้วสุดกันแล้ว
โกไม่อยู่บ้าน
เฮ้ย
ทำท่าข่มขวัญคู่ต่อสู้หน่อย
เฮ้ยคุณสู้มา อย่างนี้เลย
<laughs> คู่ต่อสู้น่ากลัวมาก
พอเลยดิ มีสามตัว
มาแล้วครับ มีผู้ ยืนยันมาเพิ่มครับ
เก่งมากเก่งมากมามามา
มีบอลทูน
ผู้รักษาประตูที่ไม่มีถุงมือ ไม่ต้องใส่หรอกถุงมือไม่จำเป็น
รองเท้าหายไปไหนอะผู้เล่นคนนั้นอะ ฮะ
ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก
ขนาดเท้าเปล่าเหรอ
เข้าโกลดีกว่า โอ้เก่ง 2 ประตู
<laughs> 2-1เหรอ
2-0
อุ้ยโดนลุมอ่ะ เออ ตัวจริงทั้งนั้นด้วยเนี่ยของจิ๋ว
เอาอย่างไรเร็ว เอาพอแล้วมั้งคะแนนอะ เขาตามกันไหม หรือว่าเราสู้ต่อ สู้ต่อ
โอ้โหซา
ไปจ่อ
แล้ววันนี้ใส่เสื้อเหมือนนัดกันมาด้วยเนี่ยแบ่งทีมชัดเจน เขียวอันนู้นลายส้ม นี่เกือบไป
ตายส่งผิดไปแล้ว
โอ้โห
ออก ขอเปิดเถอะ ใหญ่ ไม่ตาย โทษทีนะมาจัดการเลย ทะลุเลยทะลุเลยยิงเลยยิงเลย ซัดเลย ซัด
ล้ำหลัง <laughs> มีไหม <laughs> อือหือบอลเข้าไหไปแล้ว โอ้โหนักกีฬาคนนี้ เท้าเปล่า
เฮ้ย คน เอา ปีดแล้วนะ มาดิ เอา แล้วสุดกันแล้ว
โกไม่อยู่บ้าน
โกไม่อยู่ที่
สวยงาม
ต่อ สู้สู้ โอ้ยอีกเดียว อีกนิดเดียว เตะก็เตะแล้ว
โอ้โห
คุณแย่งสิ ยังไม่ได้เป็นโก มัดมา
เตะมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเป็นโก
คุณนะ ทำไรอ่ะ ทำไร
บอลมันหนัก โอ้
ออกแล้ว โอ้ หลอกนี่
ซัด โอ้ ตัดที่เข้า เบี้ยวทั้งคู่อ่ะ
โอ้โหเท้าเปล่า รองเท้ามีนะ แต่ไม่ถนัดใช่ไหมลูก ถนัดเท้าเปล่า <laughs>
อ้าว
เจ๋ง
วืดครับแกวก ภาพนี้มีแกวกด้วยนะ
เฮ้ยใส่แกวกเลย
แกวก
อุ้ยเกือบสวยงาม
ออกไปอย่างสวยงาม
พลาดไปนิดเดียว
ยังไม่มี ได้
เข้า เข้าไปแบบโกหมดสภาพ
ตัวเกินมาหน่อย เข้าไปอย่างโคตร
แวก
มา ไอ้บ้าเด้ เกือบไป
ระวังเหยียบเท้านักฟุตบอลเท้าเปล่าเลยนะครับ
เลี้ยงลูกพุทธ เลี้ยงไม่ได้อะ เลี้ยงไม่เหรอ
นี่สวยงามมาก
ก็จะ4-2สกอร์สิงคโปร์
เป็นการส่งบอลที่สวยมาก เป็นความดีใจ
สรุปได้4คะแนนได้4-2เนาะ ของทีมคุณกับม่อนได้ ทำประตูได้4ชนะไปเห็น ส่วนทีมพ่อได้
กอมันคุ้นๆเลย
2 ทีมพ่อที่มีพ่อและพ่อ